ได้เวลา เอาดีเข้าตัว
ถ้าแก่ตัวไปคุณจะใช้ชีวิตยังไงครับ สวัสดีครับพบกับผมชัชวาลแสงปรีดีกรและรายการเอาดีเข้าตัวรายการที่จะคอยมาหมั่นเติมวิตามินดีดด้วยเรื่องราวแล้วก็แรงบันดาลใจเพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ภูมิต้านทานในการใช้ชีวิตให้กับพวกเราในทุกๆวัน วันนี้นะฮะผมจะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของชีวิตหลังเกษียณนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้จะมาชวนคุยถึงเรื่องราวของการวางแผนทางการเงินแต่อย่างใดนะฮะแต่ว่าผมไปเจอเรื่องราว2เรื่องราวนะฮะที่ผมรู้สึกว่ามันก็ชวนให้เราคิดนะฮะแล้วก็อยากที่จะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะว่าแล้วเราเนี่ยจะวางแผนชีวิตในวัยเกษียณหรือว่าในวัยข้างหน้าของเราเนี่ยยังไงดีนะฮะ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันได้เลยครับ เรื่องราวในวันนี้นะฮะเป็นเรื่องของชายชรา2คนนะฮะ เรื่องของคนแรกเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะฮะซึ่งผมไปอ่านมาจากเว็บไซต์ข่าวสด .co.th นะครับโดยเขาเล่าถึงเรื่องราวของผู้ชายที่ชื่อว่าทัสกินดัสแดนนะฮะคนนี้เนี่ยเขายังไม่ชรานะฮะเขาเป็นพนักงานยกกระเป๋านะฮะในโรงแรมแห่งหนึ่งในประเทศตุรกีนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่ทำงานมาประมาณกว่า31ปีนะครับ มันมีลูกค้าอยู่คนหนึ่งนะฮะที่เขาเนี่ยได้เจอบ่อยๆนะฮะซึ่งมีชื่อว่าชาวจอร์จคอตนีย์ซึ่งเป็นชายสูงวัยชาวอังกฤษนะครับผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเดินทางมาเที่ยวแล้วก็พักผ่อนที่โรงแรมโครูนะฮะที่ประเทศตุรกีที่นายทัสกินดัสแดนเนี่ยเขาทำงานอยู่เป็นประจำทุกปีมานานหลายปีนะฮะแล้วก็จะเข้าพักที่ห้องพักหมายเลขเดิมก็คือ401นะฮะตลอดทุกครั้งเลยนะครับทีนี้นะฮะเรื่องของเรื่องก็คือว่าหลังจากที่เขาพักมานานนะฮะอยู่ๆวันหนึ่งนะครับปรากฏว่าคุณคอตนี่เนี่ยนะฮะ ได้ทำพินัยกรรมนะฮะแล้วก็ยกเงินส่วนหนึ่งจากมรดกของเขาเนี่ยให้กับพนักงานยกกระเป๋าคนนี้นะฮะโดยในพินัยกรรมเนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะฮะว่านายทัสกินดัสแดนเนี่ยดูแลคุณลุงชายชาวอังกฤษคนนี้เป็นอย่างดีนะฮะนั่นก็เลยเป็นเรื่องที่ ชายชาวอังกฤษคนนี้นะครับเขาอยากที่จะดูแลให้พนักงานยกกระเป๋าคนนี้เนี่ยมีชีวิตที่ดีขึ้นนะฮะแล้วก็มีเงินสำหรับไปเลี้ยงดูครอบครัวให้มีการศึกษานะครับทีนี้นะฮะมาถึงเรื่องราวเรื่องที่2นะฮะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แต่งขึ้นนะฮะเขาบอกว่ากาลครั้งหนึ่งนะครับมีคุณลุงอยู่ท่านหนึ่งนะฮะในช่วงวัยหนุ่มเนี่ยคุณลุงคนนี้เป็นหัวหน้าคนงานอยู่ในเหมืองทองคำนะครับแล้วก็มีรายได้ที่ค่อนข้างดีเลยแต่ว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยไม่เคยเก็บเงินเลยนะฮะมีเท่าไหร่ก็ใช้หมดนะครับ แล้วก็เนื่องจากคุณลุงเป็นคนจิตใจดีนะฮะใครมาหยิบยืมก็ให้เลี้ยงเพื่อนฝูงตลอดมีเพื่อนเยอะมากๆเลยนะฮะจนวันหนึ่งเนี่ยคุณลุงท่านนี้ก็เกษียณนะครับแล้วก็ปรากฏว่าไม่มีเงินเหลือเลยจากการใช้ชีวิตอันยาวนานแต่คุณลุงเนี่ยมีลูกถึง5คนนะฮะคุณลุงก็เลยคิดว่าโอเคถึงฉันจะไม่มีเงินนะฮะแต่ฉันเนี่ยจะไปอาศัยอยู่กับลูกๆทั้ง5คนเนี่ยน่าจะไม่ลำบากอะไรนะครับปรากฏว่าวันจันทร์คุณลุงก็ไปอยู่บ้านลูกสาวนะฮะก็ถูกลูกเขยเนี่ยพูดจากระทบกระเทียบนะฮะว่าทำไมไม่ไปอยู่บ้านลูกคนอื่นล่ะนะครับวันอังคารไปอยู่บ้านลูกชายนะฮะก็ถูกลูกหลานลูกสะใภ้เนี่ยนะครับพูดกระทบกระเทียบเหมือนกันนะฮะเป็นแบบนี้ไปตลอดนะฮะไม่ว่าจะไปอยู่บ้านลูกคนที่3คนที่4คนที่5นะฮะก็จะต้องถูกลูกบ้างนะฮะลูกเขยหรือลูกสะใภ้หรือว่าหลานๆเนี่ยพูดจาถักถางตลอดเวลา วันหนึ่งคุณลุงก็เลยตัดสินใจนะฮะที่จะเรียกลูกๆทุกคนมาพบแล้วก็บอกว่า ตัวของเขาเนี่ยจะไม่อยู่ประมาณสัก2ปีนะฮะเพราะว่าคุณลุงบอกว่าเพื่อนของเขาเนี่ยมาขอร้องให้ไปช่วยงานที่เหมืองทองคำนะครับทำให้คุณลุงเนี่ยจำเป็นต้องช่วยเขาจริงๆนะฮะ ลูกๆตอนนั้นได้ยินได้ฟังเนี่ยก็รู้สึกดีใจนะฮะแล้วก็สนับสนุนให้คุณลุงเนี่ยไปให้พ้นๆนะฮะจะได้ไม่เป็นภาระอีกต่อไป ปรากฏว่าเมื่อครบ2ปีนะฮะคุณลุงท่านนี้เนี่ยก็กลับมาพร้อมกับลังเหล็กใบใหญ่1ใบนะฮะไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะฮะจะเดินไปไหนเนี่ยคุณลุงก็จะลากเจ้าหีบเหล็กเจ้ากล่องเหล็กเหล่านี้นะครับไปด้วยเสมอนะฮะลูกๆก็เห็นแล้วก็แปลกใจนะฮะแล้วก็ถามว่าอันเนี้ยคือลังอะไรเหรอคุณลุงก็เลยตอบว่าโอ้โหในลังนี้นะฮะมีสมบัติชิ้นสุดท้ายที่คุณลุงเนี่ยได้มาจากเหมืองทองคำของเพื่อนถ้าเกิดว่าใครดูแลคุณลุงจนถึงวาระสุดท้ายก็จะมอบสมบัติในลังเหล็กทั้งหมดให้ ปรากฏว่าลูกๆได้ฟังนะฮะก็พากันตื่นเต้นนะครับแล้วก็ดูแลเอาอกเอาใจคุณลุงเนี่ยเป็นอย่างดีนะฮะต่างมาอาสาดูแลคุณลุงกันยกใหญ่ จากเดิมนะฮะคุณลุงเนี่ยไปอยู่ที่ไหนก็โดนไล่นะฮะปรากฏว่าตอนนี้นะฮะวันจันทร์เนี่ยไปอยู่กับลูกสาวคนโตนะฮะบรรดาลูกเขยกับหลานนะฮะก็โอ้โหมาเอาอกเอาใจบีบนวดให้นะฮะหาของกินดีๆมาให้แต่ว่ายังไม่ทันไรนะฮะลูกชายคนที่2เนี่ยก็มาตามให้ไปอยู่ด้วยนะครับแล้วก็ โอ้โหยังไม่ทันไรอีกเหมือนกันนะฮะลูกสาวคนที่3ก็มาตามให้ไปอยู่ด้วยอีกนะฮะทุกคนเนี่ยโอ้โหช่วยกันดูแลคุณลุงเป็นอย่างดีเลยนะฮะเพื่อที่จะแย่งกันเอาอกเอาใจแล้วก็ปรนนิบัติคุณลุงท่านเนี้ยอย่างดีที่สุดนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะไปอยู่กับลูกคนไหนนะฮะคุณลุงก็จะลากลังเหล็กใบนี้ไปด้วยตลอดเลยนะครับ เวลาผ่านไป7ปีนะฮะคุณลุงท่านนี้เนี่ยเสียชีวิตลงนะฮะหลังงานพิธีศพของลูกๆลูกๆทุกคนเนี่ยก็มานั่ง ล้อมเจ้าลังเหล็กใบนี้นะฮะเพื่อที่จะมาดูว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรเพราะว่าทุกคนโอ้โหคิดว่าน่าจะต้องมีทองคำแน่ๆเลยนะฮะก็เลยมานั่งนะฮะแล้วก็ล้อมวงกันเพื่อที่จะแบ่งสมบัติกันลูกสาวคนโตก็เลยเป็นคนตัดสินใจที่จะเปิดฝาลังเหล็กลังนั้นนะครับแล้วก็พบว่ามีผ้าสีขาวปิดอยู่1ชั้นแล้วก็มีจดหมายอีก1ฉบับวางอยู่ ลูกสาวคนโตก็เลยเปิดอ่านจดหมายนั้นนะฮะให้น้องๆฟังนะครับเนื้อความในจดหมายเขียนเอาไว้ว่าถึงลูกๆที่รักทุกๆคน ก่อนอื่นพ่อต้องขอขอบคุณก้อนหินทุกๆก้อนในลังเหล็กใบนี้ที่ได้เลี้ยงดูชีวิตพ่อจนถึงวาระสุดท้าย พ่อขอให้ลูกๆแบ่งก้อนหินในลังเหล็กใบนี้ไปคนละเท่าๆกันเพื่อเป็นอนุสรณ์เตือนใจให้พวกเจ้ามันเก็บออมเสียตั้งแต่วันนี้เพื่อที่เวลาพวกเจ้าแก่ตัวลงไปจะได้ไม่มีชีวิตที่น่าสมเพชเยี่ยงพ่อ รักลูกจากพ่อ โอ้โหตอนผมอ่านเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้โหคุณพ่อนี่ ใช้ได้เลยนะฮะมีกลยุทธ์มีอุบายนะฮะในการที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รับการเลี้ยงดูจากลูกๆนะครับ ซึ่งหลายคนนะฮะที่ได้ฟังได้อ่านเรื่องราวเรื่องที่2นี้นะฮะอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมลูกอกตัญญูแบบนี้นะฮะแต่ว่าผมเนี่ยก็มาชวนคิดนะฮะมาชวนทุกคนคิดเพราะว่า เด็กๆสมัยนี้นะฮะหลังจากที่ผมเนี่ยได้พูดคุยนะฮะหรือว่าได้อ่านบทความมานะฮะเขาเริ่มมีความคิดนะฮะอย่างบางคนเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะไม่แต่งงานนะฮะหรือว่าเขาจะไม่มีลูกจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าตัวของเขาเนี่ยมีอิสระทางการเงินเพราะว่าหลายคนเนี่ยนะฮะบอกเลยว่า เราเกิดมานะฮะในยุคที่เราถูกพ่อแม่เนี่ยตั้งความคาดหวังนะฮะว่าเราจะต้องกลับไปเลี้ยงเขาในวัยที่เขาชรานะครับแต่ว่าเด็กๆสมัยนี้เนี่ยเขาไม่ได้คิดแบบนั้นแล้วนะฮะเขารู้สึกว่า ลูกๆเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ได้นะฮะแล้วก็พ่อแม่เองต่างหากนะครับที่จะต้องมีความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองเราต้องพร้อมที่จะเลี้ยงดูตัวเราเองได้นะฮะโดยที่ไม่ได้คิดนะฮะไม่ได้คาดหวังว่าลูกเนี่ยจะต้องมาตอบแทนบุญคุณหรือมาเลี้ยงดูเราอันนี้มันก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่งนะฮะที่โอ้โหยุคสมัยมันเปลี่ยนไปนะฮะแล้วก็เด็กๆรุ่นใหม่เนี่ยเขาคิดแบบนี้จริงๆนะครับผมก็เลยอยากที่จะมาชวนคุยมาชวนคิดนะฮะว่าแล้วตัวของเราเองนะฮะถ้าเกิดว่าเราแก่ชราไปเนี่ยแล้วลูกของเราคิดแบบนี้นะฮะหรือว่าเราไม่ได้มีใครที่จะเลี้ยงดูนะฮะเราจะมีชีวิตแบบชายชราคนแรกนะฮะหรือว่ามีชีวิตแบบชายชราคนที่2ที่ต้องไปขอ ความช่วยเหลือนะฮะหรือว่าต้องไปขอให้ลูกๆของเราเนี่ยเลี้ยงดูนะครับจริงๆทั้งสองแบบก็ไม่ได้ผิดนะฮะ แต่ผมว่าทางหนึ่งที่ปลอดภัยไว้กว่านะฮะก็คือการที่เราเนี่ยจะเป็นที่พึ่งแห่งตนนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้วางแผนยังไม่ได้คิดนะฮะว่าโอ้โหตอนเกษียณแล้วนะฮะตอนที่เราแก่ตัวไปแล้วเนี่ยเราจะอยู่ยังไงผมว่าเราต้องเริ่มคิดกันแล้วนะฮะเพื่อที่วันหนึ่งข้างหน้านะฮะวันที่เราเสียชีวิตไปนะฮะเราจะเหลืออะไรไว้ให้กับคนข้างหลังมากกว่าแค่ก้อนหิน7ก้อนครับ และปิดท้ายวันนี้ด้วยโค้ดดีโค้ดโดนเขาบอกไว้ว่า Retirement is not the end of the road, it is the beginning of the open highway. การเกษียณไม่ใช่จุดสิ้นสุดของถนนนะฮะแต่ว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวเข้าสู่มอเตอร์เวย์ครับ อย่าลืมกลับมาเอาดีเข้าตัวกันได้ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ พร้อมกด subscribe ในทุกช่องทางที่คุณฟัง รวมถึงกดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้กับเพื่อนๆของคุณผ่านทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย สุดท้ายนี้ขอให้วันนี้เป็นวันดีๆของพวกเราทุกคน สวัสดีครับ
March winds and April showers make way for sweet May flowers, and then comes June, the moon and you.